และนี่คือ skin เอลซูนี่แน่รถไฟปูนปูน9 ปี <laughs> นี่หลบก่อนเฮ้ยกูจะบอกก่อนนะว่า skin ที่แจกฟรีนะเว้ยเฮ้ย ส่วนที่ไว้ได้มาอ้าว มันไปแล้วเหรอเนี่ย เร็วนะตามทัน <laughs> อุ้ยดียิงโดนอายาเฮ้ยจะแป๊บ โอ้โหมันยุมอะไรตะเลนกูวะเนี่ย คำศัพท์คำใหม่วันนี้ ยุม ก็คือรุมนั่นเอง <laughs> ไปแล้ว ใครงั้นไปวะนะไอ้เล่น อย่าไปบอกใครเขานะอย่าบอกใครนะมึงห้ามบอกใครนะโว้ยไม่เห็นเหี้ยไม่โดนด้วยสัตว์ตาเขียอะไรก็ไม่รู้ ลูกกระตากูทำด้วยอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่แน่ มันโดนจริงๆใช่ไหม กูชอบอันนี้มากเลยอ่ะแบบมันงั้นดีถ้าเอาไปมันนานกว่านี้หน่อยก็จะสนุกมากๆเลยนะ เอาเฮ้ยกระสุนไม่ออกเฮ้ยกระสุนติดลำกล้องไอ้เหี้ยโอ้ เดี๋ยวกูซูมไปทีนึงนะคอควายแล้วมันก็จัดการเองแล้วกูตามไม่ถึงกูตีสั้นนี่แน่ ได้ไหม แจ๋ว จัดไปเอา ล่าท่านหน่อยเดียว ไม่เป็นไรช่วยยิงกัน ช่วยยิงก็ได้ เฮ้ยใครอ่ะมึงใครอ่ะมึงใครอ่ะฮะ ยังไม่ห้าวก็เป็นยังไงพี่เห็นน้องพี่ ยิงไม่โดน ไอ้ขนาดนี้กูยังยิงไม่โดนไอ้เหี้ยโดนข้างล่างเฉยเลย <laughs> ชีวิต เอ้ย ไม่โอ้ เหี้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยปัญหามันรุมเร้าบนชีวิตกูเลย รุมจริงด้วย แม่ง รุมแต่กู รุมเหี้ยแหละ